แม่สงสัยกันไหมคะว่าวิตามินบำรุงครรภ์สำคัญอย่างไร ถ้าไม่กินแล้วจะเป็นอะไรไหม กินแล้วมีผลข้างเคียงควรทำอย่างไร เราไปหาคำตอบไปด้วยกันค่ะ
Family Manคุณพ่อมือใหม่
วิตามินหลักๆที่คุณแม่ควรได้รับนะคะ ในขณะตั้งครรภ์เนี่ยจะมีอยู่ 4 ชนิดด้วยกันนะคะ ไอโอดีน โฟลิก เหล็ก และแคลเซียมค่ะ สิ่งที่คุณแม่ส่วนใหญ่นะคะ จะกังวลกันมากเลยก็คือกลัวได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนะคะ กลัวได้รับวิตามินไม่เพียงพอ โดยเฉพาะคุณแม่นะคะ ที่รับประทานยาไม่ได้นะคะ มีอาการข้างเคียง อาจทำให้มีโอกาสได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนะคะ อาจทำให้เกิดภาวะโรคโลหิตจางนะคะ กระดูกพรุนก่อนวัยอันควร แล้วก็อาจจะส่งผลถึงทารกนะคะ ซึ่งยาแต่ละโรงพยาบาลนะคะ จะให้ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวยาเป็นตัวเดียวกันนะคะ ก็คือมีไตรเฟอร์ดีนนะคะ ตัวนี้จะมีไอโอดีน เหล็ก และโฟลิกนะคะ ตัวนี้ค่ะโอบิมินนะคะ ก็มีเหมือนกันค่ะ มีแคลเซียม ไอโอดีน เหล็กนะคะ แล้วก็โฟลิกค่ะ และตัวนี้นะคะจะเป็นแคลเซียมค่ะ ถ้าคุณแม่ๆนะคะ ทานยาไม่ได้เนี่ยจะส่งผลให้ขาด1ค่ะ ก็คือไอโอดีนนะคะ ไอโอดีนเนี่ยมีส่วนสำคัญของการพัฒนาสมองของลูกน้อยของเรานะคะ ถ้าขาดเนี่ยจะทำให้สมองพิการแต่กำเนิดนะคะ หรือว่าจะส่งผลถึงตอนโตก็คือทำให้ต่อมไทรอยด์เนี่ยทำงานผิดปกติส่งผลให้เป็นคอพอกได้นะคะ และที่สำคัญในประเทศไทยเลยนะคะ ก็คือเด็กเนี่ยมี IQ ที่ต่ำกว่ามาตรฐานค่ะ นอกจากการทานยาแล้วนะคะ ก็จะมีอาหารที่มีไอโอดีน ก็จะมีพวกสัตว์ทะเลนะคะ ก็จะเป็นปลาทะเล กุ้งทะเล สาหร่ายนะคะ หรือว่าถ้าคนแพ้อาหารทะเลอาจจะเลือกเป็นเกลือไอโอดีนนะคะ แต่ทางเลือกอีกอย่างหนึ่งที่มีไอโอดีนนะคะ ก็คือไข่ไก่ค่ะ 2นะคะธาตุเหล็กค่ะธาตุเหล็กเนี่ยมีความสำคัญต่อการสร้างเม็ดเลือดนะคะ ถ้าหากขาดไปเนี่ยจะส่งผลให้คุณแม่เนี่ยเป็นโรคโลหิตจางขณะตั้งครรภ์ได้ค่ะ ซึ่งอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงนะคะ ก็จะมีพวกเครื่องในสัตว์ถั่วต่างๆ ไข่แดง เมล็ดฟักทอง ฝรั่ง มะเขือเทศนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ การรับประทานอาหารเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็ยังได้รับธาตุเหล็กที่ไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่าต้องไปสร้างเม็ดเลือดของลูกนะคะ แล้วก็ต้องสร้างเม็ดเลือดของแม่ด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ การทานยาวิตามินจึงจำเป็นค่ะ 3นะคะ โฟลิกค่ะ โฟลิกเนี่ยจำเป็นมากนะคะสำหรับการตั้งครรภ์ในไตรมาสแรกนะคะ เพราะว่าโฟลิกเนี่ยจะช่วยป้องกันความพิการของทารกในครรภ์ค่ะ แล้วก็เป็นวิตามินที่สำคัญมากในการสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะ อาหารที่มีโฟลิกสูงนะคะ ก็จะเป็นพวกผักใบเขียวนะคะ เช่น ผักโขม คะน้า ขึ้นช่ายนะคะ ตำลึง ผักกาดหอม บรอกโคลีนะคะ ผลไม้ก็จะเป็นพวกส้ม องุ่น มะเขือเทศนะคะ ก็คือการรับประทานอาหารอย่างเดียวไม่เพียงพอนะคะ ยังต้องทานวิตามินควบคู่ไปด้วยนะคะ วิตามินตัวสุดท้ายนะคะคือแคลเซียมค่ะ แคลเซียมเนี่ยจำเป็นต่อการสร้างกระดูกและฟันของทารกนะคะ ถ้าหากขาดไปแล้วเนี่ยอาจจะส่งผลให้ถึงพัฒนาการของทารก การเจริญเติบโตของทารกนะคะ และต่อคุณแม่เองด้วยก็คือจะทำให้คุณแม่เนี่ยเป็นโรคกระดูกพรุนก่อนวัยอันควรค่ะ อาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะ ก็ได้แก่นม เมล็ดงาถั่วต่างๆนะคะ ผักใบเขียวนะคะ แต่แคลเซียมที่มีมากที่สุดก็คือในนมนะคะ แต่คุณแม่ๆก็ไม่ควรดื่มเกินวันละ 1-2 แก้ว แต่ถ้าดื่มนะคะ ก็ควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะคะ เปลี่ยนแปลงกันไปเป็นนมถั่วเหลือง นมวัวนะคะ จะได้ไม่เกิดอาการแพ้ค่ะ สำหรับคุณแม่ๆนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องการทานยาวิตามิน 2 ตัวนี้นะคะ ก็จะมีไตรเฟอรินกับโอบิมินนะคะ ว่าทานไปแล้วเนี่ยมีอาการคลื่นไส้อาเจียนตลอดเลยทานไม่ได้นะคะ ก็คืออยากจะแนะนำว่าอาจจะรับประทานไปควบคู่กับน้ำผลไม้ก็ได้นะคะ จะช่วยลดการคลื่นไส้อาเจียนได้ค่ะ แล้วก็แคลเซียมนะคะ ก็ไม่ควรรับประทานพร้อมกับนมนะคะ หรือถ้าหากรับประทานนมไปแล้วเนี่ยก็ควรจะเว้นระยะห่าง 2-3 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าการดื่มนมไปแล้วเนี่ยจะช่วยลดการดูดซึมแคลเซียมค่ะ หากคุณแม่ท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการรับประทานยานะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะมาตอบค่ะ คลิปหน้าจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย